วิธีเพิ่มสินค้าใน TikTok Shop ทำแบบนี้ค่ะ ไปกดที่เพิ่มผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อของเราเบอร์โทรและที่อยู่ค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้ต้องทำใน iPad หรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ ในมือถือมันจะทำไม่ได้เนื่องจากมันจะไม่ขึ้นรหัสไปรษณีย์ให้เรานะคะ พอเราเลือกรหัสไปรษณีย์เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ว่าเริ่มต้นเพิ่มผลิตภัณฑ์ได้เลย หลังจากนั้นเราจะทำใน iPad ต่อหรือจะไปทำในมือถือก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวครูนอร่าจะทำให้ดูนะคะ ว่าถ้าทำในมือถือจะเป็นยังไง มากดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ หลังจากนั้นเราก็ไปใส่ชื่อสินค้าของเรานะคะ แล้วก็หมวดหมู่ของสินค้าของเราค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีสินค้าของตัวเองนะคะ สามารถเป็นนายหน้าสินค้าได้นะคะ โดยที่ TikTok เนี่ยเขามีสินค้าไว้ให้เราเยอะมากเลยค่ะ ไปเลือกดูนะคะว่าอยากจะมีสินค้าอันไหนไปลงในช็อปของเรา ซึ่งเราก็จะได้รับค่าตอบแทนเป็นค่านายหน้าที่เขาระบุเอาไว้เลยนะว่า สินค้าชิ้นนี้จะได้เงินรายได้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ ใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์มานะคะ TikTok มือใหม่อย่าลืมกดติดตามครูนอร่าไว้นะจ๊ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้า